อรุณสวัสดิ์วันศุกร์ครับพี่น้องชาวไทย โอ้วันสุดท้ายแล้วนะ ของอาทิตย์นี้ พรุ่งนี้เราก็จะได้พักผ่อนกันนะครับ และอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์คริสต์มาสนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ได้ของขวัญดีๆกันนะ ได้ของขวัญที่ตัวเองต้องการแล้วก็อยากได้กันนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครให้ของขวัญคุณนะ ก็อย่าลืมให้ของขวัญตัวเองนะครับ นี่คือสำคัญมากนะ ให้รางวัลตัวเองนะครับ โอ้ยข่าวเมืองไทยก็ยังเหมือนเดิม ลุงพล คุณทักษิณอยู่ในโรงพยาบาลหรือไม่อยู่ อยู่ไม่สบายจริงหรือสบาย ก็เป็นข่าววนเวียนเนี่ยนะ วันนี้ผมอยากมาพูดนะครับ กับพวกที่มีอำนาจในประเทศไทย พวกที่มีอำนาจแท้ในประเทศไทยนะ พวกที่มีบารมี พวกเจ้าสัว พวกที่รวย ในเวลาที่คนจนก็จนขึ้นจนขึ้นจนขึ้น พวกเขาก็รวยเอารวยเอาอำนาจก็มากขึ้น ความยุติธรรมก็ไม่มีผมจะมาคุยกับคนพวกนี้แหละ คนที่ได้ผลประโยชน์สูงสุดจากประเทศไทยทั้งระบบการเมือง ระบบยุติธรรม ระบบเงิน ผมจะมาให้ข่าวดีกับคนพวกนี้นะครับ ผมจะมาให้ของขวัญคริสต์มาสกับคนพวกนี้ สิ่งนั้นก็คือพวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลย พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลย คุณทำได้เหมือนเดิม เอาเปรียบคนไทยได้เหมือนเดิม ทำร้ายระบบยุติธรรมได้เหมือนเดิม รวยขึ้นรวยขึ้นได้เหมือนเดิม Happy New Year Merry Christmas พวกคุณทำต่อได้เลยครับ ทำต่อได้เพราะอะไร เพราะคุณคิดถูกเลยครับ พวกคุณคิดถูกหมด พวกเจ้าสัวที่คุมตลาดนะ พวกคนรวยที่เหยียบหัวคนจน พวกอันธพาลคลองเมืองที่ใช้ระบบยุติธรรม เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง พวกนักการเมือง ที่กลับคำความสัญญาหมด Merry Christmas ครับ ทำต่อได้เลยครับ เพื่อนบอกนะครับ สุดท้ายแล้วอะไร กลยุทธ์คุณนี่ แล้วกลยุทธ์ของพวกคุณก็คืออะไรเผื่อคนไทยยังไม่รู้อีกนะ คนไทยขี้ลืม ขี้ลืม เดี๋ยวก็ลืม ขี้ลืม เรื่องที่ชิบหายกับประเทศชาติเนี่ยมีเกือบแทบทุกวัน แต่ภายใน สามสี่ วันก็มีเรื่องใหม่ เพื่อให้ลืมเรื่องเก่า แล้วก็ลืมขี้ลืมคนไทยไม่เป็นไรลืม อีกอย่างหนึ่ง ที่พวกคุณทำถูกแล้วก็ ชนะคนไทยเนี่ย คือความ ไม่สนใจ ของประชาชนส่วนมาก ของประเทศชาติเรา ผมเรียกประชาชนทุกคนนะ แต่ส่วนมากเนี่ยไม่สนใจหรอก เพราะกลยุทธ์คนพวกนี้เขาเจ๋งมาก เขาทำให้ เรามีชีวิตที่ดีพอแค่เพียง ต้องทำมาหากิน เช้าชามเย็นชาม งั้นเวลา เขาตั้งระบบขึ้นมาเนี่ย ให้คนไทยส่วนมากเนี่ย ต้องนึกถึงข้าวนะกินข้าว เช้าชามเย็นชามเนี่ย เขาทำถูกเลย ไม่มีเวลาออกมา โจมตีพวกเขาหรอก ไม่มีเวลาที่จะมาทำให้หนี้ ของเรามันหายไป นะเพราะต้องหาทุกวันเพื่อจะจ่ายแค่ดอก ไม่เวลาที่มาทำให้ความรวยของพวกเขาเนี่ยลดลง เขาทำถูกเลย นั้น พวกที่มีอำนาจพวกที่รวยพวกที่เป็นเจ้าสัวพวกที่เป็นนักการเมืองไม่ต้องห่วงเลยครับ นะ คนไทยเขาขี้ลืมคุณทำถูก คนไทยก็คือเช้าเช้าชามเย็นชาม แต่สำคัญที่สุดคืออะไร พวกคุณที่มีอำนาจที่ระบบยุติที่กลั่นแกล้งระบบยุติธรรม ทำให้คนจนยิ่งจน ความเลวร้ายที่มาจากพวกคุณเนี่ยกับประชาชนเนี่ย มันเยอะ ซะจน คนไทยส่วนมากชาไปแล้ว ไอ้ความชาตรงนี้น่ะ ชาจากที่คนไทยส่วนมากเห็นกับตาเลยนะ ว่าอะไรเกิดขึ้นอยู่ ในประเทศชาติ หมูเถื่อน โกงกินกันชิบหายวายป่วง ระบบยุติธรรมตำรวจช่วยป้องกันโจร ตำรวจช่วยป้องกันโจรศาลช่วยป้องกันคนผิด เจ้าสัวฮั้วกับรัฐบาล เพื่อให้ตัวเองรวยขึ้นคนจนจนลง พวกคุณไม่ต้องห่วงเลยครับ ทำถูกหมด เพราะนี่บอกนะ คนไทยตอนนี้ช้าแล้ว ไม่มีเวลาแล้ว ต้องตื่นเช้ากันตีห้า เก็บผัก นะ หาไข่สักฟองนึงเพื่อให้ลูกมากินก็ไม่รู้จะมีปวดหัวแค่ไหนละ คริสต์มาสเนี้ย นะ ซานตาคลอสก็จะมาเมืองไทย แล้วก็เอาของขวัญดีๆ รถเบนซ์รถปอร์เช่ รถเฟอร์รารี่นาฬิกาปาเต็กมาให้กับพวกคนรวยทั้งหลาย แต่ซานตาคลอสเนี่ย นะจะข้ามบ้านคนจนของประเทศชาติหมดเลย ผมเห็นใจนะพ่อแม่หลายคนเดี๋ยวคงมองตาลูกนะ เครียด ไม่รู้จะบอกลูกว่ายังไง ว่าปีนี้ซานตาคลอสมาหาเขาไม่ได้ เพราะพ่อแม่จริงๆแล้วคือไม่มีตังค์ แต่ไอ้ลูกหลานของไอ้พวกคนรวยทั้งหลายเนี่ยนะ ไปนั่งกินผับเปิดเหล้าดูดซิก้า นะ ใช้เงินเป็นแสนแสนกินที่นึง เนี่ยแหละครับคือประเทศชาติเรา งั้นผมจะไม่ติผมจะไม่เถียงละผมจะไม่ว่าละ พวกนักการเมืองชั่วร้าย พวกเจ้าสัวที่รวยเอารวยเอาเอาเปรียบคนไทย นะ อำนาจเก่าที่ไม่ยอมปล่อยอำนาจ ผมจะไม่โทษพวกเขาละ ผมจะ Merry Christmas ให้พวกเขา ขอให้ท้องเขาอิ่ม ของขวัญเต็มใต้ต้นไม้เลย เพราะยังไงคนไทยเราเนี่ยไม่มีเวลาละ นะหาไข่มากินสักฟองหนึ่ง หาไก่มากินสักตัวหนึ่ง ยังหากันไม่ได้เลยงั้นคุณชนะแล้วครับ เพราะความที่ไม่สนใจของคนไทยส่วนมากความเบื่อหน่ายความชาเนี่ย มันทำให้คุณชนะงั้นวันนี้ผมอยากมา แสดงความยินดี ให้กับพวกที่ชั่วร้ายทุกคน ที่ทำให้ชีวิตคนไทยส่วนมากเนี่ยลำบาก Merry Christmas ครับ เพราะคุณชนะแล้ว สวัสดีครับ